เอาละสวัสดีครับทุกคน พบกับผม iOS TV Game นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปความดัน ไม่มีความสูงสุดอันสูงสุดอันนั้นเติมเอง เปิดเสียงหน่อย Mamma mia, let's go นี่ เพื่อนเล่นด้วยดิ มีใครอยากเล่นด้วยไหม โอ้ โอ้ ช่วยผมด้วย เล่นคนเดียวครับ จบ เตรียมตัวพร้อม Hashtag cancer คุณสเตบาสเตียน ผมแอบมาเล่นหนึ่งครั้งนะครับ ก็ประมาณไปถึงห้องที่ 50 แล้วก็ ตอนนั้นมันมืดแล้วก็เลยต้องออกก่อนนะครับ บอกเลยว่าเล่นง่ายมาก สำหรับคนอื่นครับ เมื่อไรจะโหลดเสร็จสักที ทุกคนรู้ไหมตอนแรกอะติดด่านแรก 9 นาทีอะทุกคน นี่อะไรของมัน มันอยู่ไหนว่ากุญแจน่ะ ไม่ใช่คีย์การ์ดคีย์การ์ด ไม่ใช่กุญแจ เก็บมา5 บาท เอา ก็ดีกับ10 บาท อ่ะอะไรเนี่ย เก็บตังค์หน่อยวะ013เคผ่านละแวะเก็บเงินหน่อย เซบาสเตียนเซบาสเตียน ก่อนผมจะมาเล่นแบบ ก่อนผม จะอัดมาให้คนดูเล่นเนี่ย ผมแอบไปฟังข้อมูลทุกตัวมานะครับ เซบาสเตียน พูดเสียงโคตรน่ากลัว มันมีตัวหนึ่งที่มันจะแบบมาตอนไหนก็ได้ ฉลามมาไหม จำได้ว่าเจอฉลามในห้องนี้บ่อยมากเลยนะ ครับ เรื่องคนเดียวมันก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีไฟฉายเลย มาไหม จัดเลยวันละแวงละแวง เฮ้ย มันจะมาใช่ไหม โอ้มันเยอะจังเลย โอ้ดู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  น่ากลัว ใช้เสียงนี้ด้วย ฮะ แย่ละ ห้องปลอม ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ โอ้ shit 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 โอเคโอเคโอเค มองหลัง มองหลัง ผมว่าผมจะจบคลิปที่เซบาสเตียนนะ เก็บเงินพอแล้วล่ะ วิ เสียงอย่า โอเคไฟกระพริบ เกือบไม่รอด เฮ้ย ใจเต้นตุบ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 เลยทุกคน อ้าว มันอยู่ไหนอะ ตรงไหนอะ ไหนอะ มาแล้ว ตัวนี้คือตัวที่มันจะมาตัวไหนก็ได้นี่หว่า ทุกคน ตอนนี้หัวใจเต้นตุบตุบ ว้าว โอ้ย ไม่อยากนึกสภาพการตัดต่อเลย เฮ้ย โอเค เจอคีย์การ์ดแล้ว โอ้ย ไปที่สุด อะ เฮ้ย อย่าตก 35 37 อ้าว ผมพูดจริงนะ ใจเต้นตุบๆ เลย ตอนนี้เหนื่อยไหลนี่เนี่ย โอ้โห หาคีย์การ์ด ประตูหายอ่ะ ไปไงอ่ะ นี่เหรอ อือหือ โอเค 39 นิ้ว อะ รีบไปรีบแล้ว 42 โอ้ 45 46 47 โอ้โห ขนาดนี้แล้ว เอา ไหนคีย์การ์ดผมอะ 48 เอา ตู้ 49 เฮ้ย เซบาสเตีย ไหนอะนายอะ
I just had a feeling.
เซบาสเตีย นาย
Welcome back.
ทุกคน เสื้อนี้อะ
You've got great
ผมอยาก จบตรงนี้ว่ะ
Don't do that again.
บายบาย เอื้อ
I warned you.
จบคลิปเพียงเท่านี้ จริงๆนะคลิปนี้น่าจะจบที่เว็บที่ น่าจะคลิปยาวประมาณ 30 นาทีนะครับ มา ก็สักประมาณนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์แล้วขอให้โชคดีกับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ